วันนี้ฉันมาโชว์ไหปลาร้าสังเกตไหมข้างเนี้ย
เธอ คือฉ่ำคือสวยคือจึ้ง
แบบนี้คือถ่ายรูปสวยเวอร์
มาดู before กันก่อน
แห้งแล้งขั้นสุด
ขอป้ายยาเลยนะ
นี่คือ body oil
ของ SIBANNAC
ซึ่งเป็นสารสกัดจากเมล็ดกัญชงใครผลิตรู้ปะ
แล้ว GPO
หรือภาษาไทยก็คือ
องค์การเภสัชกรรม
จริงๆ เขาใช้ทาบำรุงได้ทั้งตัวเลยนะ
ซึ่งคงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะ
เพราะมันดีมาก แต่ความพีคก็คือ
พอมาลงไหปลาร้ากับหัวไหล่
ทุกคนดูความแตกต่าง
ซ้ายขวาก็คือแบบ
ทะเลทรายและอเมซอน
ฉ่ำเวอร์
ขอแนะนำเลย
ใครที่ผิวแห้ง
ทำงานในห้องแอร์เยอะ
ต้องใช้
หรือจะใช้เพื่อความสวยแบบนี้ก็ได้นะ
เท่านั้นไม่พอ
เขามี face oil
สำหรับหน้าโดยตรง
มีสารสกัดจากเมล็ดกัญชง
ใช้ก่อนลงกันแดดและรองพื้น
ผิวมันจะสวยมากเธอ
เกินเรื่องเกินราว
เพื่อนซี้คนผิวแห้งของแท้
ยังไม่หมด
ขอแนะนำเหรอ นี่คือลิปไว้ทาก่อนนอน
ตื่นมาปากฉ่ำ
แต่กลางวันก็ทาได้เราทาลิปทั่วไปเสร็จเราก็ปาดน้องเขาลงไปแล้ว
คือพอ จากคนที่อดอยากปากแห้ง
ตอนนี้ก็คือปากฉ่ำเวอร์
นึกว่าฉีดปากมา100 ซีซี
ขอมาอีกใครที่ชอบใช้ hand cream
นี่เลยจ้ะ
ขอสอนวิธีการ
บีบใส่หลังมือ
แล้วถูหลังมือเข้าด้วยกันแบบนี้
แต่ใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านทั้งมือ
ก็ทาทั้งมือไปเลย
ถ้าได้ลองใช้SIBANNAC ติดใจแน่ body oil จะครึ่งขวดแหละ